Sich beeilen.
ก็วันนี้เรากำลังจะไปเล่น snowboard กันนะคะ เราจะต้องนั่งรถไฟจากเนิร์นแบร์กเข้าไปที่มิวนิกแล้วก็ต่อรถไฟไปที่เมือง อะไรนะ
จำชื่อไม่ได้
<laughs> อีกเมืองอยู่ทางใต้ของเยอรมันนะคะ
สุด ซูเดอร์ฟิลซูเดอร์ฟิล
Sudelfeld สักอย่างนะคะ เพราะว่าเราพยายามหาที่เล่น snowboard ในเยอรมันหลายที่มากๆ แต่ก็มีที่นี่แหละที่โอเคที่สุดแล้วก็เดินทางไวน่าจะง่ายสุดแล้ว เท่าที่พวกเราจะทำได้ ก็เดี๋ยวเราจะไปอยู่ที่นู่นกัน 4 วัน 3 คืนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเรียนด้วย ก็ตอนนี้ก็รอรถไฟออกก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ snowboard Sudelfeld
ไปไหนครับที่รัก
เรากำลังต่อรถไฟไป Bayrischzell ใช่จะตอนนี้ 11 โมงครึ่งถึงที่นู่นประมาณเที่ยง 56 นาทีนะคะ
ประมาณชั่วโมง20
อือฮึประมาณชั่วโมง20โอเคเกือบตกรถแล้ว
แล้วเดี๋ยวเรา อืม
คนพามาเกือบหารถเอ้ยเกือบไม่ได้ขึ้นรถไฟแล้ว
แม่งจอดงงมาก
<laughs> ดีดีนะใครฉลาด
อืมแฟนฉลาดครับ
<laughs>
Nächster Halt ist Holzkirchen, der Ausstieg ist rechts.
อึบ แล้วไงจากนี้เราไปไงต่อ
เรากำลังไปโรงแรม
อ๋อไม่ต้องต่อรถเมล์แล้วใช่ไหม
แต่ถ้าจะไปเล่น snowboard ต้องต่อเราจะผ่านโรงเรียนเล่น snowboard ของน้องทรายนะฮะ
<laughs> ไหนโรงเรียนสกายเชอร์ ski อะไรนะสกายเชอร์
ชีชูเลอร์ซูเตอร์ฟิล ชีชูเลอร์ ชูเลอร์
ชีชูร์
ชูเลอร์
ชูเลอร์ ชูเดอร์ฟิล อู้ยน้ำตก
เนี่ย โรงแรมเราโรงแรมนะ
ไหนไหนไหน ยังไม่เห็นหรอก ว้าว ว้าว โรงแรมสวยนะ อันนี้เราจองมาคืนเท่าไหร่นะ
ไม่รู้ว่ะอ๋อ130 ยูโร
130 ยูโร โชคดีมากเพราะว่า ตอนที่เรากำลังหาห้องคือทุกโรงแรมคือเต็มหมดแล้วแล้วก็มาเจอที่นี่ ก็โอเคนะคะห้องไม่แย่เนอะ
โอเค
โอเคเลย
เนี่ยจริงๆมายากนะ
โอเคตอนนี้เรามาถึงที่ Sudelfeld ski resort แล้วนะคะ วันนี้ยังไม่เล่นเพราะว่าเรามาช้าไปหน่อย ก็เลยมาลอง survey พื้นที่ดูก่อน แต่ก็ คนไม่ค่อยเยอะนะ
แต่เหี้ยมากคือ
โอ้โห หิมะมันละลายเป็นน้ำอ่ะ
ฝนมันตกอ่ะ
ใช่ฝนมันตกวันนี้ก็เลยดูอึมครึมหน่อยนึง โอ้โห เหมือนโดนบนน้ำแข็งป่น
เหี้ย
โอ้ย <laughs> ขาวไปหมดเลย
ถ้าฝนไม่ตกก็จะดี ฝนตกทำให้หิมะมันละลายเริ่มละลาย
นี่ลิฟต์
ดูดิ โอเคตั้งใจ
สั่งข้าวมื้อนึงโคตรยากเลย
เท่าไหร่ไอ้เหี้ยเท่าไหร่วะ
สั่งไปเท่าไหร่ของหนู 7.5 ตัวเองเท่าไหร่
11.8
11.8 เมนูเลยค่ะ
ไม่รู้
จานนึง
โอเค
อยากกินแบบนั้น
ก็กินด้วยกันไง พูดถึงมันก็เยอะใหญ่นะ กูว่าอยู่รอดด้วยคอลองเบอร์คอนอง
อุ้ย
เพื่ออิ่ม งานสลัด
มีแต่แฮม
ฮะ
มีแต่แฮม อันนี้แฮมกับแตงกวาดอง
นี่เนาะอยากกินไหม
ไหนบอกบีฟไง อันนี้อร่อยอ่ะ ตอนนี้เรากำลังรอรถบัสจะไปเล่นสโนว์บอร์ดข้างบนนะคะ
อืม
ทุกอย่างพร้อมนะ
อืม
พร้อมยัง
อือฮึ
อะไร
อือฮึ ครับ
เดี๋ยววันนี้จะต้องขึ้นไป เรียนสโนว์บอร์ดกับครูด้วย นัดเขาไว้ตอน 10 โมงนะคะ ตอนนี้ก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวรถบัสมาแล้วก็นั่งรถบัสไปประมาณไม่เกิน 10 นาทีก็จะถึงจุดนัดพบของเราแล้ว โอเค รถเมล์มาแล้วไปขึ้นรถเมล์กัน ไหวป่ะ โห แข็งแรงอะ2บอร์ดไปเลย โห ต้อง ยืนไหม
นี่กำลังพาไปส่งเด็กนักเรียนนะ
<laughs> อันนั้นหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้ลองไปดู
เนี่ย
เนี่ย ไม่รู้ ตัวใช่ไหมอ่ะ เนี่ยถามดิ
Guten Morgen! Ihr habt euren Kurszettel dabei.
Jetzt
Das wäre nochmal kurz super.
Where your teacher is, okay?
นี่แหละน่าใช่
Genau. ได้